สวัสดีครับ วันนี้ทริปของเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาะกันนะครับ
PAW YOCATION Travel พร้อมที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปตะลุยทริปสนุกๆแบบมีสาระกันแล้วครับ
และจะพาไปชมวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวมอร์แกนบนเกาะสุรินทร์กัน พร้อมกับชมโลกใต้น้ำที่สวยที่สุดของทะเลอันดามัน
Good morning ครับทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไป one day trip ที่หมู่เกาะสุรินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีการดำน้ำดูปะการังและไปเยี่ยมชมหมู่บ้านชาวมอร์แกนนะครับ
ซึ่งจะเดินทางโดยสปีดโบ๊ทใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ นาทีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านชาวมอร์แกนที่เกาะสุรินทร์ใต้แล้วครับ หมู่บ้านชาวเลหรือที่เรียกว่าหมู่บ้านมอร์แกน อยู่บริเวณอ่าวบอนใหญ่ของเกาะสุรินทร์ใต้ มีประชากรทั้งหมด สามร้อย คน ส่วนอาชีพหลักก็คืออาชีพประมง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการงมหอยและก็แทงปลา แต่ระยะหลังๆ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมที่หมู่บ้านกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะขายของที่ระลึกเช่นสร้อยและก็ไม้แกะสลักต่างๆ ส่วนบ้านเรือนก็จะปูด้วยไม้หลังคามุงจาก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้าน ที่นี่จะไม่มีภาษาเขียน บางคนสามารถพูดภาษายาวีและก็ภาษาไทยได้ ชาวมอร์แกนจะมีความเชื่อเรื่องภูตผีและวิญญาณบรรพบุรุษ ดังนั้นในช่วงเดือนเมษาของทุกปีจะทำพิธีลอยเรือเพื่อบวงสรวงผีและบรรพบุรุษ เพราะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง ชาวมอร์แกนถือว่าเป็นชนเผ่าพม่าที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมไว้ได้มากที่สุด
ซึ่งตอนนี้นะครับชุมชนชาวมอร์แกนเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่เกาะสุรินทร์ใต้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบ กว่าหลัง แต่ว่าโดนไฟไหม้ประมาณ หกสิบ ก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าหลังนะครับ ที่ยังเป็นแบบของเดิมอยู่ แต่ว่ารัฐบาลก็ได้เข้ามาทำใหม่ก็เป็นรูปแบบเดิมหมดเลยนะครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดำน้ำดูปะการังกันต่อครับ ลาก่อนนะครับ ชาวมอร์แกนทุกๆคน โอ้โห ที่นี่น้ำใสมากครับ สามารถมองเห็นพื้นทรายด้านล่างด้วยครับเพื่อนๆ สำหรับจุดแรกที่เราจะดำน้ำกันวันนี้ คือที่อ่าวช่องขาด หรือที่เรียกอีกชื่อว่าอ่าวนีโม่ ที่นี่ก็มีทั้งปะการัง ปลาและสัตว์นานาชนิดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งเช่นกัน โดยเฉพาะปลานีโม่ที่มีเยอะมาก จึงทำให้อ่าวนี้เรียกอีกชื่อว่าอ่าวนีโม่นอกจากที่นี่จะมีดอกไม้ทะเลปลานีโม่แล้ว เราก็ยังเจอปลาไหลมอเล่ด้วยครับ แต่วันนี้เราก็เจอปลาปักเป้าตัวแรกของทริปด้วย ตอนนี้เราก็เต็มอิ่มกับบรรยากาศใต้น้ำที่อ่าวช่องขาดกันแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปดำน้ำที่จุดต่อไปกันครับ และก่อนที่เราจะขึ้นไปทานข้าวมื้อเที่ยงกัน เดี๋ยวเรามาแวะดำน้ำกันที่อ่าวแม่ยายอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าวแม่ยายตั้งอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ เป็นที่ที่เราจะแวะทานมื้อเที่ยงและพักผ่อนกัน ตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะสุรินทร์เป็นอ่าวที่มีขนาดใหญ่คลื่นลมสงบและเป็นแหล่งที่มีปะการังน้ำตื้นที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปชมโลกใต้น้ำที่งดงามของอ่าวแม่ยายพร้อมๆกันนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโลกใต้น้ำของอ่าวแม่ยาย และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องขึ้นฝั่งเพื่อทานมื้อเที่ยงและถ่ายรูปรอบๆบริเวณอุทยานครับ และเราก็ได้มาถึงที่พักทานมื้อเที่ยงกันแล้วครับเพื่อนๆทุกคน อ่าวช่องขาดเป็นร่องน้ำขั้นกลางระหว่างเกาะสุรินทร์เหนือและก็เกาะสุรินทร์ใต้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเป็นที่พักผ่อนสามารถนอนพักและกางเต็นท์ได้ และนี่ก็คือบริเวณชายหาดด้านหน้าของอ่าวช่องขาดครับ เมื่อเราเดินลัดเลาะมาอีกฝั่งด้านหนึ่งของชายหาดก็จะเจอหาดที่มีความกว้างเช่นเดียวกัน สามารถเดินลุยน้ำลงไปในทะเลได้เพราะตอนนี้น้ำตื้นมาก ตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำลดพอดี เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถ่ายรูปกันที่หินแม่ไก่กันครับ บริเวณที่เราอยู่พื้นที่ของเกาะสุรินทร์เหนือ และนี่ครับก็คือหินแม่ไก่ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญที่ใครๆจะต้องมาถ่ายรูปกันเมื่อมาที่เกาะสุรินทร์ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดำน้ำกันที่จุดต่อไป ตอนนี้เราก็มาบอกลาหินแม่ไก่กันก่อนครับ สำหรับจุดดำน้ำจุดต่อไปของเราก็คืออ่าวสับปะรดหรืออ่าวเต่าครับ ซึ่งเดินทางมาจากอ่าวแม่ยายประมาณ สิบ นาที ที่นี่ก็จะเป็นจุดดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นอีกแห่งหนึ่งที่สวยเช่นเดียวกัน บริเวณนี้จะมีปะการังเขากวางอ่อน มีสีน้ำเงินและก็สีม่วงอ่อนที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับ และเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถเจอเต่าทะเลได้ ตามมาดูความสวยงามกับเราได้เลยนะครับ ที่อ่าวสับปะรดเราก็เจอน้องนีโม่ได้เช่นกัน และยังเจอกับปลาไหลมอเล่อีกด้วย และวันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าเราเจอกับพระเอกของเราในวันนี้เองก็คือพี่เต่าทะเลนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมพี่เต่าทะเลกันแบบใกล้ชิดกันเลย ตอนนี้เราก็ดำน้ำดูปะการัง และก็ติดตามชีวิตเต่าทะเลที่อ่าวสับปะรดกันแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปดำน้ำที่จุดต่อไปกันเลยนะครับ และจุดดำน้ำดูปะการังจุดสุดท้ายของเราในคลิปวันนี้ก็คืออ่าวสุเทพนั่นเองครับ อ่าวสุเทพก็จะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุรินทร์ใต้ เป็นอ่าวที่มีขนาดใหญ่มีแนวปะการังยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตร ที่นี่ก็มีปะการังหลายชนิดด้วยกัน สามารถเจอได้ทั้งดาวขนนก ปะการังอ่อน กัลปังหา และก็ปลาที่สวยงามอีกมากมาย วันนี้โชคดีครับ ที่เราเจอกาลปังหากอที่สวยงามของอ่าวสุเทพครับ แถมเรายังได้เจอกับหมึกกระดองแบบใกล้ชิดกันด้วยครับ เพื่อนๆทุกคน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ enjoy ไปกับการดื่มด่ำธรรมชาติของโลกใต้น้ำแห่งทะเลอันดามันนะครับ สำหรับทริปของเราวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆทุกคนกด Subscribe กดแชร์ และกดไลค์ช่อง PAW YOCATION Travel ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในทริปดีๆกับ PAW YOCATION Travel นะครับ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณครับ